Back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.
สวัสดีครับ Welcome to พี่เพชรไงจะใครล่ะ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำ reaction เพลงใหม่ของน้อง Boy Story นะครับ ชื่อเพลงว่า Story ID นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแฟนชานนะครับ ที่น้อง Boy Story จะมาร้องให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ ว่าเออแฟนคลับจะต้องร้องส่วนตรงไหนนะครับ เวลาไปดูคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือ Boy Story ID Featuring Guide นะครับ เรามาดูกันเลย one two three หนึ่งเลยโย่ว่ะตรงสีแดงก็คือแบบว่าให้แฟนคลับร้องนะทุกคน Identity Air My identity ยังเสียงเพราะมาก Identity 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 หมิงเลยเออเออ Ring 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 King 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 Yeah yeah My identity Air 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 My identity My identity เนื้อร้องก็โอเคนะทุกคน เนื้อเพลงโอเคมาก My identity ว้าตอนนี้แฟนคลับก็จะกรี๊ดกันนะทุกคนไม่ใช่ร้อง วันโชวิโรยโรยวันชยา Sorry I D รันชูยางโกมิงรอยวิเจวี Identity แอ My identity แอ แอ My identity จบแล้วนี่คือเป็นเพลงชานนะทุกคนที่แฟนคลับจะต้องร้องไปพร้อมกันกับน้อง Boy Story นะ ก็คือถ้าไปดูคอนเสิร์ตก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแฟนชานเพลง ไอ ดี นะทุกคน โอเคเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทเพลงให้น้อง Boy Story กันด้วยนะครับ อย่าลืมไปซื้อเพลงใหม่ของน้องบอยกันได้นะครับ ที่ คิว คิว Music ได้เลยนะครับ โอเค วิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมไปดู เอ็ม วี เพลงหรือว่าไปฟังเพลงของน้องบอยกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์วิดีโอนี้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อย่าลืมดูกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย